บาดีทุกคนเนาะวันนี้แอดก็สิมีอีกเล็กๆน,น้อยๆมาบอกวิธีเนาะวิธีโทรศัพท์ลืมบลอนไว้หรือว่าโทรศัพท์เสียเนาะคลิปนี้เอาโทรศัพท์เครื่องนึงมาเนาะเครื่องนึงมาเน,ะนานะเราก็กดไปหน้าตัวนี้เนาะไปแล้วเขาก็มาวันนี้เนาะมันต้องมีอีเมลตัวนี้นะคุณเนาะสถานะอีเมลตัวนี้เนาะเขาหลังจากนี้เขาก็อ่านไปเปิดตำแหน่งไวนะ้เนาะเปิดตำแหน่งคือซนะันซูงเนาะเขาสไลด์ลงมาเลยมันจะเห็นเนาตำแหน่งเนาะ ร,รุ่นอื่นก็เข้าไปเปิดตำแหน่งตัวนี้ไว้เนาะตัวนี้สถานะถือว่าเปิดอยู่แล้วนะแบบนี้ถือว่าปิดเนาะเขาก็กดเปิดเป็นสีสฟ้าๆนี่ไว้เนาะหลังจากนั้นเขาก็ไปเข้าอีกโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเนาะทุกคนเข้าแอป,ปนะ Play Store นะเปนาะเพสโตเนาะไปโหลดแอป,ปแอป,ปตัวนี้เนาะแอป,ปตัวนี้ที่เราอันเดี๋ยวเนี่ยหาอุปกรณ์นะเนาะเขาเขียนว่าหาอุปกรณ์เนาะเขาต้องพิมพ์ภาษาไทยอะไรเนาะหากอดโอกชันนี่แอป,ปนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ คือตัวอย่างเนาะอ่าตอนนี้มันจะเป็นแอปหน้าตาประมาณนี้เนาะของ Google หลังจากเราโหลดแล้วเขาก,กดเปิดไปเลยเนาะแล้วเฮาก็เอาเมลเมลที่เฮาอันที่โทรศัพท์เฮาติดตั้งกันนะเอาชิ้เพิ่มเข้าในใน,ในจักรเครื่องเขาแล้วแต่เนาะเไปๆใส่เมลหลังจากนั้นกดคัดไปเลยเนาะเพราเนะาะหลังจากนั้นเขาก็ใส่รหรัสผ่านเนาะ หลังจากนั้นกดขัดไปลเลยหลังจากนั้นมันจะขึ้นมาเลยพเนาะมันบอกว่าโทรศัพท์ตัวนี้เป็นรุ่น a 3 c เนาะทุกคนเนาะและ้วก็อันมันบอกสัญญาณมือถือพร้อมใส่สัญญาณ ETL Mobile แล้วก็แบตเตอรี่สถานะแบตเตอรี่เฮายัาอยางอยู่74เนาะเฮาสามารถอันคือปุ่มนี้เนาะปุ่มนี้เฮาตัวนี้นะมันจะอัน าจะซูมเนาะเขาจะซูมเห็นแต่เลยโทรศัพท์มันจะอยู่ตำแหน่งตัวน,นี้เลยเนาะเข้ามาทางนี้เนาะหอมนี้จะเห็นเลยและปุ่มนี้เนาะจะเป็นเพเซาวเนาะมันจะส่งเสียงเนะเาะทุกคนเนาะ